สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา
มองตาแล้วพารู้ใจบอกก็ได้ว่าฉันมีเพียงเธอไอ้ชายฉันเคยได้เจอยื่นข้อเสนอฉันไม่เคยสนใจ
ด้วยความเหงาอยากเห็นหน้า จังได้ลงเฮือนมา พ่ออยากหูความเป็นอยู
เสียงไผ่นอมาฮะนี่
หัวใจกวยคืออู มาคิดฮอดตลอดเกีย
แก้ว ไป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 
ฮะแฟนของแก้วบอก
ค่ะ
เอาเลยพี่ก็ละกันคนนี้น้องแก้วพี่ไปไปใส่
เอา พี่ก็ละกันก็ฮักแบบพี่ชายเด้
คนที่มาเป็นลูกสะใภ้กู มันก็มีเทวันนี้เท่านั้น ส่วนอีพวกนั้นกูไม่ยอมรับเว้ย
นี่แม่นความผาดพาง
ซอยไม่ได้ใจง่ายเอง
แก้วมันสัวได้ลืมตัว ไปพึ่งอ้อยเอาแก้ว
ห้ามพวกมึงนี่ มันอยู่กับลูกชายกู อีพวกหน้าด้าน
มื้อนี้คนสิไปหากินเหล้าเที่ยวผู้สาว เที่ยวคาราโอเกะสบายไปเลย เงียบ ตายอยู่นี่ละ หน้าเหี่ยว
เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนซีนปลิ้นออกมาเป็นของ ส่วนบนกับสัวจูนพูนส่วนล่างกับพนนมันนาซูนแท้เดนอ กางเกงฟิตจนเป็นของได้แต่ยืนแต่แลมองภาพแม่น้องบาดใจ
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหม ฉันคอยอยู่บ้านหลังเขาคอยตะวันลอยจะลาบเขาพระสุเมน นกน้อยคิดหัวยามเย็น
เกิดมาในชาตินี้ สิขอเบิ้งให้เต็มตา บุญพลาบ่นำพากะสร้างมันสิทนกัน เมื่อนอนฝันอยู่ในบ้าน ให้ใจบ้านสมซื่น
แกน่ะมันมักใหญ่ไปสูง
หอยบ่ได้จับมือ
อ๋อ ฉันเบาแค่นี้แต่เอาน้ำตามาอ้างฉัน ฉันก็พี่มือสิสงสารแกเป็นเด็ดขาดเว้ยว้ายมึงไปยังเว้ยขึ้นมาแม่ ว้ายมึงมึงมาย่ำของชายของชายซอยนะกะของชาย
หอยใหญ่นี่นะ
เออ
วิธีการกินเขาต้องแท่ง
แมน แม่เลย
แม่นแน่ใด
แทง
แท่งนะครับ
แม่ ขึ้นมาเออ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 
รักอายชำรุดสะดุดลงกลางคัน เจ็บกระฉันนั้นหัวใจไม่ทันตั้งหลัก รักเลยเสียจนบ่เบิ่งใจคักคัก สะดุดต่อหักสุดรักเจียนตาย